มันอีก
เออ กินไปคนหนึ่งเอาเบียร์มาแล้ว โอ้ยมื้อนี้ข้าวปุ้นเหนียวดีเว้ย
แบบนี้นะแม่เนาะแม่นบ่
เออ แบบนี้นะแม่
นี่คือผักอะไรอ่ะ
หืม
ผักอะไร
ผักสลัดก๊อต
ใส่น้ำข้าวปุ้นก็
คอสคอส
ใส่น้ำส้มตำนะคะ วันนี้ได้ผัก
Oh my gosh.
อร่อยมากเลยวันนี้ผัก จะคำแรกแห้งหมาเนี่ย กินแบบ
ปาด
แต่เช้าเลยไม่ได้กินข้าวนะคะ มากินคำนี้คำแรกเลย
อ้าม
อืม
ใครตำคะวันนี้
ตำปลาแซลมอนเหมือนเดิมค่ะ
ตำเอง
ขาหมูเยอรมัน
อันนี้ของเด็กน้อย ขาหมูเยอรมัน อันนี้ตำแซลมอน by เซฟเพชรพาซ่า
ม่อนยังไม่แตกม่อนโดน
โดนน้ำแข็งเหรอ
ม่อนโดนช่องฟิต ม่อนไม่แยกกัน
ล้น
เอาใส่กันก่อนนะ ทำให้แยกก่อน
หิวบ่ให้ป้อนบ่
วันนี้เผ็ดเหมือนวันนั้นเลย ตำเองเผ็ดเองนะเรงคอนะจ๊ะ รู้จักไหม
อืม
ขาหมูก็
ม่อนไม่แยก
อืม
ขาหมู
กัน
กินมือคุณยายเพชร
กรอบฟันแตก
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้หาไอ้นั่นมาผัดกะเพรานะจ๊ะ กะเพราหมูกรอบ
มันคือว่าของมืออื่นนี่บอก
ไม่ อุ่นไว้นู่นอยู่สอง
ว่าไว้ที่โหลดกันหน่อย
กะละวาเล่าล่ะ
อืม
เห็นไหม
อื
อร่อยมากแซลมอนนะคะ
ม
ได้รถเก่าอยู่บ่นี่เบิ้ง
เป็นไง อืมเหมือนเดิมไหมจ๊ะ
อืมเหมือนเดิมเป๊ะ
เอาคือหัว
รสเดียวกันรสเดิมเลย
เหมือนเดิมเป๊ะเลยไม่หัว
รสเดิมเป๊ะ
เค็มเป๊ะ แซ่บนัว
แซ่บเค็มหวานเผ็ดทมสมนี่มัด
อืม ระดับภัตตาคารหาดาวเนาะ
ไม่ได้รสนี้ไม่ใช่แล้ว
อืม เก่งนะเนี่ยทำหมูกรอบอร่อยนะเนี่ย
น้ำจิ้มต้นโต
เดี๋ยววันหลังซื้อขาหมูมาให้อีก
ต้องไปโลตัส
หืม
ไปทำไม ไปทำไม
อยากไปบิ๊กซี
อยากกิน ไปทำไม ไปทำไม
อยากไป
โลตัสขาหมูมันสวย
อยากไป
ไปกินไก่ KFC
โอ้แม่นไปซื้อขาหมูไปเห็ดหมูกรอบ
บางทีไม่เป็นแบบนี้
ร้านไปเหล่งเอาบ่
ปึ๊บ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 ไม่โลตัสตัวนี้มันจะเป็นไอ้แบบนี้แหละ